ขอสงครามส่งด่วนฉบับพิเศษครับ
ฮะ สงครามอะไรนะ
สวัสดีครับผมมาสมัครเป็นไรเดอร์ส่งพัสดุครับ
ทำไมคุณถึงอยากทำ Express
ผมเอ่อเป็นหนี้ครับ
กูละชอบนะไอ้พวกเป็นหนี้เนี่ยไฟแรงดิน้องเป็นหนี้เท่าไหร่
เอ่อร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบล้าน
ร้อยยี่สิบบาทครับติดป้ายร้านชำไว้ <laughs>
มึงคิดว่าพวกกูทำกันเล่นๆมึงรู้ไหม ว่าเงินมันลอยอยู่ในอากาศ และเราจะก้าวสู่การเป็นยูนิคอร์น มึงฟังให้ดีนะ ถอนขนนกกับถอนขนไก่มันใช้เวลาเท่ากัน แต่ไก่ มันให้เนื้อเยอะกว่า
อ่ะแต่ผมเป็นเกาต์ครับ <laughs> แล้วก็ชอบนกกระทามากกว่าครับ
มึงลองอ่านนี่
อ๋อได้ได้ครับ มีพัสดุมาส่งครับพี่เก็บเงินปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
มึงคิดว่าที่นี่เขาทำกันเล่นๆหรือไงอ่านไหม
<laughs> มีพัสดุมาส่งครับพี่เก็บเงินปลายทางสองร้อยห้าสิบบาท
ไม่ใช่
มีพัสดุมาส่งครับพี่
กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงนะ
โทษครับพี่
ไรเดอร์นะเว้ยหนักแน่น
เออมีพัสดุมาส่งครับพี่สองร้อยห้าสิบพี่
บอกว่าให้หนักแน่น
มีพัสดุมาส่งครับพี่
มันไม่ใช่แบบที่บริษัทต้องการ
มีพัสดุมาส่งครับพี่เก็บเงินปลายทางสองร้อยบาทครับผม
เจอเพชรเม็ดงามแล้วว่ะ
มึงชื่ออะไร
เออผมชื่อเป็ดครับ
ไอ้เป็ด มึงจำกูไว้นะ นับจากนี้ เราจะไปตั้งแถวใหม่ด้วยกัน
นี่แปลว่าผมจะได้ทำงานกับพวกพี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
น้องไปพระรามสองเลย
อ่ะ พระรามสอง
ใช่เดี๋ยวกูบอกทางลัดให้
เออ
เชิญพี่วิ่งเลยนะครับผมลาออก <laughs> ชุดพร้อมนะพี่ไปเลย
อ้าว
อ้าว
อ้าวน้อง
โชคดีพี่มีประกันเปล่า พระรามสองไปหาพ่อมึงเหรอ